ในยุคที่สังคมเติบโตและพัฒนาไปแทบทุกด้าน ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การเมือง อีกทั้งเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การศึกษาจึงเป็นคำตอบสำคัญของภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เคียงคู่กับท้องถิ่นมาจวบครบ หนึ่งร้อย ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ยังคงเร่งพัฒนาการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยความพร้อมด้านวิชาการ และคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ พร้อมด้วยทรัพยากรที่ทันสมัย จึงได้เปิดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาโท และปริญญาตรี อีกทั้งปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรกว่า ห้าสิบห้า หลักสูตรให้มีความทันสมัย เพื่อตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น สังคม และประเทศชาติ โดยมีคณะที่เปิดสอน เจ็ด คณะ คือ คณะครุศาสตร์ มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น โดยมีโอกาสในการประกอบอาชีพ สามารถประกอบวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา นักพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษาปฐมวัย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต และพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อาทิ การศึกษาด้านดาราศาสตร์ การปรับปรุงสายพันธุ์จุลินทรีย์และชีวภาพ ยางและพอลิเมอร์ โอกาสในการประกอบอาชีพ นักวิชาการสาธารณสุข นักวิทยาศาสตร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร ศึกษาด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร รวมทั้งการจัดการผลิตภัณฑ์อาหาร โอกาสในการประกอบอาชีพ นักวิชาการเกษตร ผู้ประกอบการด้านการผลิตสัตว์ แปรรูป และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ศึกษาด้านการออกแบบระบบไฟฟ้า รวมทั้งมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตด้านวิศวกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศ โอกาสในการประกอบอาชีพ ในหน่วยงานภาครัฐและภาคธุรกิจ อาทิ วิศวกร ในสาขาวิศวกรรมการจัดการ และระบบการผลิต และวิศวกรรมโลจิสติกส์คณะศิลปกรรมศาสตร์ ศึกษาด้านดนตรีไทย ดนตรีสากล ทัศนศิลป์ การออกแบบ สุนทรียศาสตร์ ทฤษฎีสุนทรียศาสตร์ นาฏศิลป์และการแสดง โอกาสในการประกอบอาชีพ ศิลปินอิสระด้านทัศนศิลป์ นักออกแบบกราฟิก นักประพันธ์เพลง เรียบเรียงเสียงประสานคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ศึกษาด้านวิชาภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ สังคมศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ และการพัฒนาชุมชน โอกาสในการประกอบอาชีพ นักพิสูจน์อักษร นักเขียน นักพัฒนาชุมชนคณะวิทยาการจัดการ ศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ บัญชี การตลาด การจัดการ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ การจัดการท่องเที่ยว คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาสื่อสารมวลชน โอกาสในการประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการทั้งหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชน อาทิ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด อาจารย์ นักบัญชี ผู้สื่อข่าว ผู้ผลิตสื่อออนไลน์เพราะเราเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ จึงมุ่งจัดแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษา ทั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ อีกทั้งพื้นที่โดยรอบมหาวิทยาลัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ที่คอยหล่อหลอมจิตใจ ให้นักศึกษาเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งมีจิตสำนึกรักท้องถิ่น วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาไม่เพียงส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพให้กับนักศึกษา แต่เรามุ่งผลักดันให้นักศึกษาเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้จากห้องเรียนสู่ชุมชน ผ่านการบริการวิชาการในรูปแบบต่างๆ อย่างทันสมัยและสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนอีกด้วย และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นศูนย์กลางทางปัญญาให้กับท้องถิ่นและสังคมอย่างยาวนาน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจในการผลิตบัณฑิตออกไปรับใช้ท้องถิ่นและสังคมด้วยกันกับเราที่นี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา